มีวันนี้ก็ปรับขึ้นมาตอนนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน ก็ขึ้นมา เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ อ่า
แต่แต่ว่าก็วันนี้เนื่องจากว่า ค่าเงินบาทนะครับค่าเงินบาทก็ช่วงนี้ก็รู้สึกผันผวนเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ค่าเงินบาทมันแข็งค่าขึ้นมาอีกนะครับ
ค่ะอืม
ทำให้ทองนี่มันขึ้นเต็มที่นะครับซึ่งไม่เต็มที่
อืม
แต่ผมว่านอกจากว่าสถานการณ์จีนสหรัฐก็แล้วแต่ หรือว่าโควิด สิบเก้า ก็แล้วแต่ผมว่า เอ่อรู้เหมือนกับกองทุนช่วงนี้อย่างที่เรารู้อยู่ เอส พี ดี อาร์ นะครับกองทุนของอเมริกานี่
ค่ะ
ก็ต้นปีมาเขาก็ซื้อมาตลอดนะครับต้องระมัดระวังว่ากองทุนนี้เข้ามาเก็งกำไรมันอาจจะทำให้
ค่ะ อืม
ยุ่งยุ่งวุ่นวายถ้าขึ้นขึ้นลงลงสักระยะหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
ผมว่าโอกาสที่ระยะยาวนี้จะปรับลดลงมามากกว่าครึ่งนะครับที่ว่ากองทุนนี้เขาซื้อไป
โอ
สำหรับปีนี้เขาซื้อไปสามร้อยกว่าตัน
อืม
เขาคงไม่ได้เก็บไว้ของเก่าเขามีพันพันสองร้อยกว่าตันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เขาเขาก็ต้องหวังเก็งกำไรพวกนี้มันนักเก็งกำไรแล้วเขาก็ ก็ยิ่งมีนักวิชาการออกมาพูดอย่างนี้นะยิ่งยิ่งยิ่งไม่น่ารับฟังว่า
อืม
มันจะขาขึ้นไงเพราะว่ามันเป็นเทคนิคการก็สร้างกระแสข่าวนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เข้ายังไงผมว่าเขาเขาขายแน่นอนเขาคงไม่ได้เก็บไว้นะครับ
อืมอืม
แต่ว่ามามามาเก็งกำไรมันก็เป็นเทคนิคอย่างนี้เหมือนกับเมื่อเก้าปีที่แล้วมันก็ลักษณะอย่างนี้ฮะแล้วก็สวนทางกัน
ค่ะ